โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 15 คืนวันศุกร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2565 เวลา 2:45 น.เอมโปลีพบเครโมเนเซ่ คืนวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2565 เวลา 21 น.นาโปลีพบอูดิเนเซ่ เวลา 0 น.ซามโดเรียพบเลเช่ และเวลา 2:45 น.โบโลญญาพบซาสุโอโล คืนวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2565 เวลา 18:30 น.อาตาลันตาพบอินเตอร์มิลาน เวลา 21 น.เวโรนาพบสเปเซีย มอนซาพบซาแลนิตานา โรมาพบโตริโน เวลา 0 น.เอซีมิลานพบฟิออเรนตินา และเวลา 2:45 น.ยูเวนตุสพบลาซิโอ